สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้ เอ ไอ Robot ของ Royal Q นะครับ Royal Q เป็น บอทอัจฉริยะในการช่วยเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ หลายๆท่าน ที่ เพิ่งจะมานะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการลงทะเบียนให้ก่อนเป็นอันดับแรก โอเค มาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เมื่อเราได้ลิงก์จากผู้แนะนำของเรา เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอหน้าลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะใช้บอทของ Royal Q นะฮะมันเป็นภาษาจีนก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ที่มุมด้านขวาเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีอีเมลในการที่จะสมัครใช้ลงทะเบียนนะครับ บรรทัดที่บรรทัดแรกตรงนี้นะครับ ตรง นี้นะครับ เราใส่อีเมลของเรานะครับ เพื่อจะลงทะเบียนใช้บอท โอเค มาใส่ อีเมลกัน โอเคเมื่อใส่ อีเมลแล้วนะครับบรรทัดที่สองนะครับเขาบอกว่าให้เราส่ง verify code นะครับ ไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ เรากด send เลยครับ โอเค เมื่อเรา send แล้วนะครับ ระบบก็จะบอกว่าส่งเรียบร้อย ให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับ อีเมลที่เราจะใช้ ในการลงทะเบียน เปิดเข้าไปที่อีเมลนะครับ จะมีเลขหกตัว เห็นไหมครับ เลขหกตัวตรงนี้ ให้เรา copy เลขหกตัวตรงนี้หรือจำก็ได้นะครับ เพื่อเอาไป ยืนยันในการสมัครนะครับ มาวางตรงนี้นะครับบรรทัดที่สอง หลังจากนั้นให้เราตั้ง password นะครับ เพื่อล็อกอินเข้าระบบของ Royal Q โอเค เมื่อใส่ password เสร็จแล้วนะครับ เราก็ กด register หรือลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะ password นะครับย้อนนิดนึง ขอให้เราตั้ง อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ หก ตัวถึง ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ หกถึงยี่สิบ ตัวอักษร โดยมีตัวอักษรผสมตัวเลขนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค แล้วก็กด ลงทะเบียนเลย เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ตัวระบบจะพาไปหน้าติดตั้งแอปพลิเคชัน สำหรับท่านที่ใช้ iPhone นะก็ลงแอปของ App Store นะครับ คนที่ใช้ Android ก็ลงของ Google Play นะครับ โอเคผมใช้ Android นะครับ ผมก็กดที่ Google Play มันก็จะพาไปหน้าติดตั้งแอปนะครับงั้นเราของผมติดตั้งไปแล้ว มันจะกดให้เปิดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตั้งก็จะกดให้ติดตั้งเลยนะครับ โอเค ก็จะเปิดเข้ามาที่หน้าแอปนะก็เป็นอัน ขั้นตอนการลงทะเบียนก็จะประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปในการเข้าระบบ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ